ได้เลยนี่คือสคริปต์รีวิวสำหรับ YouTube ความยาวประมาณ 1,600 คำเกี่ยวกับแทรกเตอร์ Yanmar FX24D รุ่นปี 2026 ในภาษาไทยครอบคลุมภายในภายนอกสมรรถนะและราคาโดยไม่มีหัวข้อหรือแบ่งฉากและไม่ใส่ชื่อช่อง วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับ Yanmar FX24D รุ่นปี 2026 แทรกเตอร์ขนาดกระทัดรัดที่ผสมผสานความทนทานและคุณภาพการผลิตแบบญี่ปุ่นเข้ากับเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ Yanmar เป็นแบรนด์ที่เกษตรกรไทยคุ้นเคยมานาน เพราะขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรง ใช้งานได้นานและไม่งองแงง่ายๆรุ่น FX24D ใหม่นี้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งเกษตรกรรายย่อยและผู้รับจ้างงานพื้นที่ ที่ต้องการเครื่องจักรที่ทั้งอเนกประสงค์ ขับสบายและทำงานได้ดีในทุกสภาพงาน เมื่อมองจากภายนอกดีไซน์ของ FX24D ปี 2026 ยังคงรักษารูปร่างที่ดูแข็งแรงและมั่นคงตามสไตล์แทรกเตอร์ Yanmar แต่เพิ่มความทันสมัยด้วยเส้นสายตัวถังที่โค้งมนมากขึ้น กระจังหน้าปรับใหม่ให้มีลวดลายตะแกรงละเอียด พร้อมโลโก้ Yanmar สีเงินขนาดใหญ่ตรงกลางไฟหน้า LED แบบใหม่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพแสง โดยเฉพาะเวลาทำงานเช้าตรู่หรือช่วงค่ำ หลังคาโครงเหล็กเสริมความแข็งแรงป้องกันแดดฝนได้ดีขึ้น และตำแหน่งเสากระจกด้านหน้าถูกออกแบบให้มุมมองกว้างขึ้นกว่าเดิม ทำให้การขับเคลื่อนในพื้นที่แคบหรือระหว่างร่องสวนทำได้ง่ายขึ้น ด้านข้างของตัวรถมีบันไดเหล็กเคลือบกันลื่นที่วางตำแหน่งพอดีทำให้ขึ้นลงง่าย แม้ใส่รองเท้าบูทโคลนหนาๆก็ยังมั่นคงบังโคลนด้านหลังขยายขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อกันดินและเศษพืชดีขึ้น และเส้นสายรอบตัวรถเน้นความเรียบง่ายเพื่อการดูแลล้างทำความสะดวก สีตัวถังในรุ่นนี้ยังเป็นสีดำเงาผสมประกายเมทัลลิกที่ดูพรีเมียมมากขึ้นกว่ารุ่นเดิม เข้ามาดูภายในและตำแหน่งควบคุม Yanmar FX24D 2026 ออกแบบให้ผู้ขับขี่นั่งทำงานได้สบายในระยะยาว เบาะนั่งใหม่บุโฟมหนาพิเศษพร้อมระบบกันสะเทือนเพื่อลดแรงสั่นจากเครื่องยนต์และสภาพพื้นดิน พนักพิงปรับองศาได้และเบาะหมุนเล็กน้อยเพื่อให้หันไปมองด้านหลังได้สะดวก แผงควบคุมออกแบบใหม่ให้มีมาตรวัดดิจิทัลที่อ่านง่าย แสดงข้อมูลรอบเครื่องระดับน้ำมันชั่วโมงการทำงานและไฟแจ้งเตือนต่างๆ คันเกียร์วางในตำแหน่งที่ไม่เกะกะมือ คันเร่งมือและคันเร่งเท้าให้ความรู้สึกตอบสนองดี คันยกไฮดรอลิกสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ใกล้มือทำให้ปรับระดับได้อย่างแม่นยำ ในแง่ขององค์การมองเห็นจากตำแหน่งคนขับ FX24D ให้กระจกบานใหญ่รอบด้านมองเห็นชัดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เสาโครงป้องกัน ROPS ออกแบบให้ไม่บดบังทัศนวิสัยมากเกินไป คันบังคับพวงมาลัยมี power ช่วยทำให้หมุนง่ายแม้ตอนขับในพื้นที่แคบหรือบรรทุกงานหนัก แถมยังปรับสูงต่ำได้เพื่อให้เข้ากับสรีระผู้ขับ สมรรถนะของ Yanmar FX24D ปี 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบขนาด 1.3 ลิตรให้กำลังประมาณ 24 แรงม้าที่ออกแบบมาเพื่อเน้นแรงบิดสูงรอบต่ำ เหมาะกับงานลากงานไถและงานยกอุปกรณ์ต่อพ่วงในฟาร์ม ระบบส่งกำลังแบบเกียร์แมนนวล 8 เดินหน้า 8 ถอยหลังพร้อมเกียร์เลื้อย Creeper Gear สำหรับงานที่ต้องการความแม่นยำและความเร็วต่ำมากๆ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อทำงานเต็มเวลา ช่วยให้ผ่านพื้นที่โคลนหรือพื้นขรุขระได้สบาย ระบบไฮดรอลิกใน FX24D ใช้ปั๊มแรงดันสูงที่ให้กำลังยกมากกว่า 750 กิโลกรัมสามารถต่อพ่วงอุปกรณ์ได้หลากหลาย เช่นผานไถพรวนดินโรตารี่ หรือแม้แต่งานยกพาเลตน้ำหนักปานกลางก็ทำได้ง่าย การตอบสนองของไฮดรอลิกรวดเร็วและแม่นยำ ทำให้ผู้ใช้ควบคุมความลึกและความสูงของอุปกรณ์ได้ตามต้องการ ด้านการประหยัดน้ำมัน Yanmar พัฒนาเครื่องยนต์รุ่นนี้ให้มีการเผาไหม้ที่สะอาดขึ้น ใช้เทคโนโลยีฉีดน้ำมันแบบตรง Direct Injection ช่วยลดการสิ้นเปลืองในขณะทำงานต่อเนื่องยาวนาน และยังผ่านมาตรฐานมลพิษล่าสุดการสั่นและเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์ก็ถูกลดลง ทำให้การนั่งทำงานหลายชั่วโมงไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเกินไป ในเรื่องการบำรุงรักษา FX24D ได้ออกแบบฝาครอบเครื่องยนต์แบบเปิดยกได้กว้าง ทำให้เข้าถึงจุดกรองอากาศกรองน้ำมันและจุดตรวจเช็คน้ำมันเครื่องได้ง่าย ผู้ใช้สามารถทำความสะอาดและบำรุงรักษาเองได้โดยไม่ยุ่งยาก อะไหล่ของ Yanmar ก็หาได้ง่ายในไทยและมีศูนย์บริการรองรับในหลายจังหวัด เมื่อพูดถึงราคา Yanmar FX24D รุ่นปี 2026 เปิดตัวในไทยอยู่ราวๆ 550,000 ถึง 600,000 บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและชุดอุปกรณ์ต่อพ่วงที่เลือกซื้อ เมื่อเทียบกับคุณภาพงานประกอบความทนทานและสมรรถนะที่ได้รับถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก โดยเฉพาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการเครื่องจักรใช้งานยาวนานหลายปีโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความเสถียร สรุปแล้ว Yanmar FX24D ปี 2026 เป็นแทรกเตอร์ขนาดกระทัดรัดที่ตอบโจทย์งานหลากหลายประเภท ทั้งงานในไร่งานสวนงานขนย้ายและงานพื้นที่แคบมาพร้อมความแข็งแรงสบายต่อผู้ขับและเทคโนโลยีที่ช่วยให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะทั้งเกษตรกรรายย่อยและผู้รับจ้างที่ต้องการเครื่องจักรที่เชื่อถือได้ในทุกสภาพงาน ถ้าต้องการผมสามารถทำเวอร์ชั่นเสียงอ่านของสคริปต์นี้ให้เหมาะกับลง YouTube ได้ด้วย จะทำให้จังหวะและน้ำเสียงออกมาเป็นธรรมชาติเหมือนคนบรรยายจริง